บัดนี้สิได้กล่าวถึงเรื่องราวแต่เก่าก่อนบันบนบูหานมา ถิ่นสัทธาบารมี อุบล ได้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองทำเมืองศรี เมืองปราชราธานี สาธุดี วีรชนน้อมกมล สาธุกา นกยังบันบนวนองค์อามอนเฮืองสีองค์เอกผู้มีจักรีศรีสยามประธานสื่อให้อุบลได้เนื้อนามเขาคำของพงเขตงามอุบลงามเมืองตรา แต่จะสมัยพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พบยังฟังทั่วพงเพทิสถานธรรมยุตตั้งสะพังพร้อมสุภการเป็นแห่งแรกที่อีสานวัดสุปัตตนารามสมเด็จมหาวีระวงศ์วัติโส ทรงบุญเตโชคุณประการล้นลามอัญเชิญกับพระแก้วขาวเรืองงามคำคงคงเทงามสวาม บัดนี้สีสุมังคลังลาเลิศโหนบละบวนที่ที่อินชุลีพระแก้วเข้านำพา ว่าในอันสนาเนาอยู่คู่บ้านที่สถานมงคลสู่บนเมืองคำลำ จากโขงแม่นาทีเมืองลาวไฟไกล น้อมลำสัทธาปูชยาบุรพาสมผ่องใสเรื่องเลินเรื่องลำท่องสู่คู่เมืองเรื่องลำอำคาไกลประชาสุขล้นเหลือสาวพระแก้วข้าวเฮา สุขสวัสดิ์นาพิภพสมสมัยพระแก้วขาวเกิดไกลเพชรน้ำขาวงามตาสถิตอยู่คู่บนนานมามวลหมู่ปวงประชาชื่นชมยินดี สิ้นปีรวมสืบสานสงโสดสการเป็นสิริรุ่งเรืองให้ประเทืองเรื่องลองปกป้องคุ้มครองพ้องหมู่ภัย และด้วยการบัดนี้ เรื่องบัดที่สี่ได้ไว้ไหม ปรุงแต่งอยู่ว่าใด พวงดอกไม้เหลี่ยมสลายบูชาพวงดอกไม้เหลี่ยมสลายบูชา บุษบาบุษบงทรงกลิ่นบุษบาบุษบงทรงกลิ่นหอมหวยประทินที่สุบทสุพรรณยาขบวนบุพภาสุมาลาเรื่องลองกระดูกเขียนทองมหาทองลีลากระดูกเขียนทองมหาทองลีลา พาบาสีสุมาลีมาลายพาบาสีสุมาลีมาลาย งามสวัยอำไพพองพันนานางามสวัยอำไพพอง กันนานาอังหุ่นนาคารานาของช่างเล็กไทยมุรพาสุขีพลังมัตีไทยไทยชาวประชาสุขใสเฉลิมชัยเมืองนอนชาวประชาสุขใสเฉลิมชัยเมืองนอน
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ลูกหลานนะครับ ขอบพระคุณครับผมจบลงไปแล้วนะครับ การแสดงถวยสกาพระแก้วขาวกลุ่มเกตเก่าเจ้าอุบลครับ
โรงเรียนดรสุริยะจันทร์ประจำนะคะ
และแน่นอนว่าวันนี้ เราจะกลับบ้านในช่วงรอบแรกที่จุดการแสดงที่หนึ่งพร้อมๆกันน่าจะประมาณสักบ่ายสี่โมงเย็น